ที่ที่ว่ามันหมดเร็วก็คือว่าเย็นลองเอาไปทาตรงง่ามขาหนีบนะคะ ขาหนีบซึ่งค่อนข้างที่เป็นผิวที่อ่อนมาก ก็ไม่มีอาการแพ้หรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็ดูใสขึ้นด้วย เนี่ยค่ะขนาดรักแร้เป็นหนักขนาดนี้ มันก็ยังดูกระจ่างใสขึ้นนะเริ่มถ่ายอาทิตย์ที่สามนะคะ แต่ว่าใช้ทุกวันใช้จนจนจะหมดกระปุกเลยนะคะ นี่ถือว่าชัดนะคะ มือขาวเท่าหน้าเลยค่ะเนี่ยขาวเท่าแก้มสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเย็นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบพลีชีพมากเลยค่ะ
Wow!
เอ่อก็คือเย็นสั่งผลิตครีมนะคะ อันนี้เป็นตัว test ของโรงงานนะคะเย็นทาไปได้แล้วหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เนื้อครีมก็จะซึมไวนะคะ ขอแบบซึมไวไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมอ่อนๆนะคะเย็นก็จะทาเดี๋ยวเย็นจะขึ้นก่อนใช้ให้ดูนะคะ นี่คือใช้ได้อาทิตย์นึงนะ ขึ้นรูปด้านข้างเลยค่ะ ข้างข้างข้างซ้ายจะเป็นอะไรที่หนักกว่าข้างขวานะคะ รักแร้เย็น เย็นลองใช้ถามว่ามันเห็นผลไหมเย็นว่าถือว่าชัดนะ เพราะว่าเย็นขึ้นรูปก่อนใช้แล้วหลังใช้เป็นรูปของเย็นจริงๆรีวิวแบบจริงๆใช้ชีวิตตัวเองแบบจริงจังมากในการทำทำครีมตัวเนี้ย เพราะว่ามันลดปมด้อยตัวเองค่ะได้ใช้ นี่ก็อาทิตย์หนึ่งที่เย็นลองแล้ว คลิปนี้เย็นจะรีวิวทั้งหมดหนึ่งเดือนนะคะ ว่ามันจะต่างกันไหม อันนี้ใช้ได้ไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือตัว test จากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูอาทิตย์ที่สองกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเย็นกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่สองครบสิบสี่วันแล้วนะคะสำหรับครีมรักแร้ขาวของเย็นนะคะนี่ค่ะ ลดอาการตุ่มหนังไก่ไม่มีสารอันตราย แต่ว่ามีผลประสิทธิภาพแน่นอนนี่ค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆนี่ทาเยอะเลยนะ ทาเยอะเลย ที่ที่ว่ามันหมดเร็วก็คือว่าเย็นลองเอาไปทาตรงง่ามขาหนีบนะคะ ขาหนีบ ซึ่งค่อนข้างที่เป็นผิวที่อ่อนมาก ก็ไม่มีอาการแพ้หรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็ดูใสขึ้นด้วยเนี่ยค่ะขนาดรักแร้เป็นหนักขนาดนี้ มันก็ยังดูกระจ่างใสขึ้นนะคะนี่อันนี้คือครบหนึ่งเดือนแล้วนะสี่อาทิตย์ค่ะ อย่าลืมถ่ายอาทิตย์ที่สามนะคะ แต่ว่าใช้ทุกวันใช้จนจนจะหมดกระปุกเลยนะคะ นี่ถือว่าชัดนะคะ มือขาวเท่าหน้าเลยค่ะเนี่ย ขาวเท่าแก้มเลย เพราะว่าหน้าผากเย็นจะดำนิดนึงนะ เพราะว่าเย็นชอบขับมอเตอร์ไซค์ตากแดด